เป็นหนึ่งโมเมนต์มิตรภาพข้ามประเทศสุดน่ารักที่แฟนๆรอคอยเลยค่ะสำหรับการโคจรมาเจอกันของพี่เบิ้ลปทุมราช และติ๊กต็อกเกอร์สาวเกาหลีสุดสวยอินฮวา
หลังจากที่ทั้งคู่ก็ได้ พี เค กันอยู่บ่อยครั้งผ่านทางหน้าจอค่ะ และคู่นี้ก็มักจะมีโมเมนต์รับส่งมุกตลกฮาๆให้แฟนๆที่ชมไลฟ์ได้ขำกันอยู่เสมอ
ค่ะ
โดยล่าสุดค่ะอินฮวาบินลัดฟ้ามาประเทศไทย และในวันที่ สิบหก เมษายน อินฮวาก็เดินทางมาเจอกับพี่เบิ้ลครั้งแรกค่ะ โดยงานนี้อินฮวาก็ได้โชว์ฝีมือการตัดผมด้วยการตัดผมให้กับพี่เบิ้ลอีกด้วยค่ะ แถมทั้งคู่ยังร่วมร้องเพลงอ้ายมีเหตุผลด้วยกันอีกด้วยค่ะ
เออคุณแม่ดูแลตัวเองดีนะคุณแม่แม่มีผัวยัง
ผัวแม่ก็พ่อน้อง
อ๋อโอเคโอเคขอโทษขอโทษ คนเฮียนะ ไม่ดีไม่คนไม่ดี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 นี่คุณแม่คุณแม่สวยมาก แม่ you have you have a ผัว
완전히 완전히 좋은데?
완전 no filter야. 안 돼. 근데 저건 진짜 안 되는 거 맞았다니까.
ทุกคนรู้จักไหมร้านนี้แซนด์วิชซาลอน โอ้โอ้โอ้ มึงฉีดฉีดได้หน่อยเดี๋ยวบอกว่า กูอาบน้ำมาแล้ว เอ่อเอ่อ have to uh
มีซาลอนด้วย
salon
어.
ใช่
I go Korea you support me
어, sure.
yeah okay okay
Okay.
I ตัดทุกคน
Come to Korea.
อ่าเฮียคนแค่คนข่า and มออย
No.
โจ๊กเกอร์ออกมา ออกมาโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ออกมาขอโทษครับแม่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 
아, 가위 갖고 온 거야?
그러니까 가위 갖고 온 거야?
ฮะ โอเคงั้นเราไลฟ์ของเราดีกว่าเนอะ
Or?
와, 진짜 가위 갖고 왔어.
โอเค
오, 준비되어 있는. 오케이, 오케이.
You give me number
아, yes, yes, yes. 아, 이거 그거네.
어, 드라이.
ช่างตัดผมมาตัดผมให้ถึงบ้านเลยครับ
응.
Why open? 오.
เอาเด้ง
오케이. 머리를 어떻게 잘라줘야 될까?
저기서 다듬어야지.
อ๋อ ให้ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวซา แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่าสำหรับ
มีค่า ที่ป่าไม้หาเจ้าจีให้แกน้องเพปูนี้เดียนามี
Good. เปลี่ยนคีย์ให้กูเฉยเลย อยากเอ่ยปากเรียกเธอ ว่าแฟน
แค่สามคนก็ยังด
อียากให้รู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้
ไอมีเหตุผล
ไอ้ Good เก่งนะเนี่ย ใครมีลูกอมของกินลูกอมหน่อย ผมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่าถ้าเรารู้จักจริงจะรู้ว่าไม่มีอะไรเยอะ ถ้าแต่ว่าถ้าจะมาแบบ
Okay, sister, okay. See you next time.
ปั่นอย่าเข้ามาเพราะว่าปั่นพวกเราไม่ได้
I love you, sister, always.
พวกเรารักกันนะครับ
Uh, always. I always wait for you, sister. I love you. Mm, mm,
อืม
mm. I love you. See you next time. I love you. I love
เมื่อคืนน้องริวคิมให้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ พาน้องกินกบ ผมว่าถ้ามันถ้ามันถ้าน้องเจอผมว่าน่าจะผมว่ากินไม่ได้หรอก
Oh,
You like it fuck
yes.
โอเค
กลมน้อยพุนะสองสาม
บดีบดีไม่ดีไม่ดีให้เขาจำอะไรดีๆดีกว่าครับผม
โอ้
ให้มีความจำดีๆดีกว่า อึ่งไข่โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลงแล้วนะ ผมจะลงก่อน จะได้แบบดูไปดูที่ไลฟ์ของน้องต่อเลย ผมคิดว่าผมได้ยอดเยอะแล้ววันเนี้ย แล้วก็ได้ คอนเทนต์เยอะมากนะครับแต่จริงคอนเทนต์ผมเมื่อวานก็ยังดูไม่หมดเลย นะครับคอนเทนต์ของชูว่าชูว่า ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
입술도 지워졌지.
น้องชอบผัดผักบุ้งอ๋อเหรอ you like ผัดผักบุ้ง
어, 파파뽕! 잘 안 쳐.
you like
예.
อ้าวงั้นก็ไม่ต้องไปกินที่อื่นเดี๋ยวมากินที่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้กิน เอาไหม
어.
You no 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 not not go restaurant you come to home me I uh, cook
어, really?
I cook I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  like I like
오, spicy. I like spicy.
yes
파파뽕.
ก็แค่บอกว่าอยากกินอะไรเดี๋ยวทำให้กิน ถือว่าเป็นการตอบแทนที่คุณ
팻.
support yeah support hey
음.
me I support hey you
음.
ไม่ใช่หรอ โอเค
음, 오 케이.
ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย
어.
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ